ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะแนนก็ต้องขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในวันนี้นะคะขออนุญาตสื่อสารโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกัน และไม่ชดใช้กรรมแทนใคร 100% เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคำพูดทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำพูดที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการที่จะสื่อสารเท่านั้น 100% เต็ม และได้รับการอนุญาตให้เปิดเผยจากท่านผู้มีหน้าที่สูงสุด 100% เต็ม โดยที่ไม่ติดกรรมกับใคร แล้วก็โดยที่ไม่ต้องไปชดใช้กรรมแทนใครด้วยนะคะ โอเคค่ะ แนนก็ขออนุญาตทำหน้าที่ของตัวเองตอนนี้เลยนะคะไพ่ที่ได้ในวันนี้นะคะคือ King of Wands เนาะ King of Wands นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกผ่านไพ่ใบนี้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันมีการจัดการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรัก ไม่ว่าจะถามถึงตัวคุณหรือว่าตัวเขาในตอนนี้นะคะ เขาจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะขอให้โฟกัสกับหน้าที่ของตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะเป็นยังไงหรือใครจะทำอะไร แต่ทำหน้าที่ของตัวเองใน part ของตัวเองให้ดีที่สุด และวางใจในสิ่งที่ตัวเองยึดถือเชื่อมั่นแล้วก็ปฏิบัติมาโดยตลอด จากวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุและผลในตัวเองเสมอ ไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามระบบและเจตนาของกรรม และผลของกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด และไม่ได้เล่นแร่แปรธาตุหรือว่าไม่ได้เอาเวรกรรมของตัวเองไปให้คนอื่นรับผิดชอบแทนนะคะ หรือว่าไม่ได้แบบใช้คุณไสยมนต์ดำอะไร หรือไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ผิดธรรมในรูปแบบที่ร้ายแรงอะไรมากๆอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบของการที่แบบทำดีได้ดีนะคะ แล้วก็ทำไม่ดีก็สิ่งตอบแทนนั้นก็จะได้รับตามวาระของเขาในแต่ละวันหรือในแต่ละแบบในแต่ละความรุนแรงแต่ละขั้นที่เขาทำมา ฉะนั้นแล้วอะค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลหรอกค่ะว่าทำไปแล้วจะไม่ได้ผลอะไรหรือว่าถ้าทำแล้วอะใครจะว่ายังไงนะคะ มีความสุขทำไปเลยนะคะ ถ้าจิตวิญญาณของคุณบอกว่านี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ และนี่เป็นสิ่งที่จิตวิญญาณต้องการที่จะยืนหยัดแล้วก็ชัดเจนก็คือชัดเจนกับมันไปเลยค่ะ และทำมันให้ดีที่สุดในรูปแบบของการที่แบบ ให้และได้รับในรูปแบบที่เท่าเทียมกันนะคะคุณอาจจะมองว่าบางครั้งบางทีการกำหนดขอบเขตและกฎเกณฑ์ในความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่วุ่นวายหรือมันเป็นเรื่องที่ดูยากหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเรื่องมากเกินไปนะคะแต่ในบางครั้งมันคือเกราะป้องกันหัวใจของคุณที่วันหนึ่งอะค่ะเวลาคุณให้เขามากไปคุณจะได้ไม่โทษคนอื่น นะคะหรือไม่โทษสิ่งต่างๆรอบตัวคุณว่าเอ๊ะให้ไปขนาดนี้แล้วทำไมได้รับตอบกลับมาแค่นี้หรือว่าให้ไปแล้วทำไมไม่ได้รับตอบกลับมาเลยนะคะแล้วขอบเขตที่คุณมีที่คุณวางไว้อะแค่เพื่อนนะโอเคก็เขาก็ไม่แปลกไงเพราะว่า ขอบเขตคำว่าเพื่อนของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะเพื่อนบางสำหรับบางคนอะก็แบบ ดูหนังกินข้าวไปด้วยกันอะไรได้แต่กับบางคนน่ะจับมือถือแขนกอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำได้แต่บางคนเพื่อนบางคนก็คือทำไม่ได้เขาก็จะมีขอบมีเขตมีอะไรของเขาที่ไม่เท่ากันอ่ะฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อคุณและเขามาเจอกันในรูปแบบที่แบบ ที่มันอาจจะไม่เท่ากันอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะมันอาจจะมาเพราะ friend with benefit ก็คือหวังผลอะไรบางอย่างจากกันและกัน หรือว่าอาจจะมาแบบเป็นเพื่อนพี่น้องหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยแล้วคนบางคนอะให้สถานะใช่ไหมกับการที่ปฏิบัติอะในสถานะนั้นๆอะ ไม่เท่ากันนะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะอย่าไปคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ที่แบบ ที่เราคิดว่าเราให้เขาไปเต็มที่แล้วแล้วเราจะได้กลับมาเต็มที่ในรูปแบบที่เราต้องการนะคะหรือเราคาดหวังให้มันเป็นแบบนั้นอะ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงอะคุณอาจจะให้เงินเขาไป100แล้วคุณคาดหวังว่าจะให้เขาตอบกลับคุณมา100แต่เขาอะ ซึ่งได้รับเงินมา100แล้วอะแล้ว เขาไม่สามารถให้100ได้ในตัวเขามีอยู่แค่20 บาทอะเขาก็สามารถให้แค่20 บาทแต่20 บาทนั้นอะเขาให้คุณไปมันก็คือทั้งหมดของเขาอยู่แล้วถูกเขามีอยู่แค่20เขาก็ให้20แต่คุณมี500คุณให้เขา100ฉะนั้นแล้วว่าค่ะคุณคาดหวังว่าคุณจะได้100กลับไปแต่คุณได้20อะมันก็เจ็บใช่ปะคะแต่คือนั่นคือทั้งหมดที่เขามีอยู่แล้วแต่ตัวคุณเองอะให้เขาแค่ยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่คุณมีเลย ฉะนั้นแล้วอะค่ะมันอาจจะแตกต่างกันออกไปหรืออาจจะสลับกันก็ได้มันอาจจะแบบคุณมี500คุณให้เขาไป1,000นะคะติดลบไปอีก เนาะฉะนั้นแล้วอ่ะบางครั้งบางทีอะค่ะ ก็ใช้หัวใจแล้วอะหัดใช้สมองบ้างนะคะหรือคนบางคนอะใช้สมองแล้วก็หัดใช้หัวใจบ้างนะคะให้ใช้ทั้งสองอย่างอะไปพร้อมๆกันและความสัมพันธ์มันถึงจะ balance มันถึงจะไปด้วยกันได้ดีแล้วมันถึงจะมีความสุขในรูปแบบที่ทั้งคู่ต้องการฉะนั้นแล้วอะค่ะความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนด้วยและมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเข้าไปแต่งงานกับเขาแล้ว นะคะ ฉะนั้นแล้วอะแต่มันจะมากน้อยขนาดไหนอะมันก็อยู่ที่ว่าคุณให้ค่ามันมากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่คุณเป็นคนรักครอบครัวมากๆและ support ครอบครัวค่ะ คุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องดูแบบ ดูที่ครอบครัวเขาด้วยนะว่าแบบ มันอยู่ที่จุดไหนเขาแบบเขาให้คุณค่าครอบครัวแบบไหนหรือว่าแบบเขามาจากครอบครัวแบบไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะจำเป็นที่คุณจะต้องรู้เพราะหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวกำหนดนิสัยของเขาสองมันอาจจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะดูแลคุณได้มากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจึงจำเป็นที่คุณอาจจำเป็นที่จะต้องดูแล้วก็หันกลับมามองด้วยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ในเรื่องของ การงานการเงินอะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้อะค่ะคือมันจัดสรรตัวเองดีอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะต้องรอเวลานิดนึงหรือว่ารอทุกอย่าง ลงล็อกของมันหรืออาจจะรอแค่คนทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นฉะนั้นแล้วอะค่ะขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนาะโอเคค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนผ่านไพ่ใบนี้นะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ thanks comment แล้วก็ subscribe มากๆเลยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย